หรือว่าจะมีคนเอาไปนะ
อิมจูกยอง
อุ๊ยตกใจหมดเลย โอ้ย
นึกแล้วว่าเธอยังอยู่นี่
ฉันเลิกหาไปง่ายๆไม่ได้หรอก
รู้ไหมว่ากี่โมงแล้ว
ถ้าหากว่าหาตรงนี้แล้วไม่เจอก็ว่าจะกลับแล้วล่ะ
งั้นก็หาแค่ตรงนี้ถ้าไม่เจอแล้วกลับเลยนะ
อืม
เธอหาตรงนั้นนะฉันจะหาตรงนี้
ฉันเพิ่งจะหาตรงนั้นไปแล้วนายมาช่วยตรงนี้เถอะ
แต่ดูอีกที ก็ไม่เสียหายอะไรนี่
ฉันหาละเอียดยันเม็ดฝุ่นแล้วไม่มีอย่างแน่นอน
ไม่มีแน่นะ มั่นใจเต็มร้อยมะ
เต็มร้อยไหมเหรอ คงจะไม่ถึงขนาดนั้น
งั้นลองไปดูอีกทีสิ
ได้ แต่ฉันหาทั่วแล้วนะ อ๋อ เจอแล้ว <laughs> ก็ยังชั่ว <laughs> ดีจัง
เรามาทำไมเนี่ย
<laughs> เห็นไหมถ้าไม่ลองหาแล้วจะเจอเหรอจริงไหมล่ะ
จริงด้วยเธอเก่งมาก เดี๋ยวใส่ให้
โอ้นั่นใครอะ